นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยานิพพานังชีวิตังยาวานิพพานังสังฆังชีวิตังยาวานิพพานัง ตาติยังพุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสนังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวานิพพานัง โอมโตปากังโอมธัมโมวิปากังโอมสังโฆวิปากรัง โอมทุเรชเรสวหายะปะทักขนังปะทักขนังรัตันเตปะทักขิเน ทิฏฐิละกงลึกบากราชากริยังโอมสติสวาพุทธังชีวิตังยามนิพพานังสานังสักขตวา พุทธตนังโอจตังอุตมาวรังตังเทวนุตนังพุทธเทเจนะโสตินานัง ตันตปัตตวาสัพเพทุกขาอุปเมนตเตชยชยโทชยชยธัมโม ชยชยสัพพราชา โอมโทปากังโอมธัมโมวิปากังโอมสังโฆวิปากรัง โอมทุเรชเรสวหายะปะทักขนังปะทักขนังรัตันตเตปะทักขิเน ทิฏฐิละกงลึกมากราชากริยังโอมสติสะธัมมังชีวิตังยามนิพพานังสานังสักขตวาพุทธนังพุทโธ พุทธนังธรรมเตเจนะโสเจนานาสันตวาสเปปายาเมตเตชยชยโทชยชยธัมโม ชยชยสัพพราชาโอมพุทโธปากังโอมธัมโมวิปากรัง โอมสังโฆวิปากรังโอมทุเตทุเรสวหายะ ปทักขนังปทักขนังระตังจะเตปทักขิเนสิทธิเริงกงลึกบากราชากริยัง โอมสติสาสังฆังชีวิตตังยามนิพพานังสันนังสกตวาทิสนัง โอจตังอุตมาวรังอัมนายังปังนายังสังกเตเจนะโสเจนานาทันตวาสเพโลขา เมตเตเช เอา จะการ
หลวงพ่อ เมื่อกี้เรียกว่าพิธีอะไรครับหลวงพ่อ
พิธีต่อตัดเคราะห์ ตกตัดเคราะห์เลยเคราะห์คอขาดเคราะห์หนีบตกคือคาหนีบคอ ตกราหู ตกหนีบคอตกราหูตก <coughs> นาคราชอันตรายของรถชน ตกหนีบคอก็อันตราย
ทำไมต้องเอาขันครอบหัวแล้วก็หมุนด้วยหลวงพ่อ
เราทำให้มันจะไม่หายขาดหายเคราะห์ตัดเคราะห์ออก
อ๋อ
ตัดเคราะห์ทิ้งให้หายขาดหายขาดเลย
ครับ วิชานี้หลวงพ่อร่ำเรียนมาจากที่ไหนบ้างครับ
มาจากหลวงพ่อเอบ้างมาจากที่นี้บ้าง ที่บ้านทุ่งมนบ้าง
หลวงพ่ออยากทราบ บุคลิกรูปพรรณหลวงพ่อเอสารีนี่หน้าตายังไง อ้วนผอม
หน้าเท้าโยม
อ๋อ
เท่ากัน
เท่ากับผม เห็นเขาบอกว่าหลวงพ่อเอ้นี่ มีวิชาอาคมขลังขมังเวท ขมังเวทยังไงหลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยที่หลวงพ่อเห็นกับตา
มันเก่งมากโปรยข่าวสารมันเป็นเห็นเป็นเกาะกอดเกาะหมุกพศ
โปรยข้าวสารแล้วเป็นนกบินได้เลยอ๋อ
เป็นนกบิน
แล้วว่าเสกไม้นี่กระดกได้จริงไหม
ได้
อ๋อ นี่เห็นกับตาเลยหลวงพ่อ
ในคน นี้กับดาบแต่คนบ้ายกกระบองจะดีมีการทำไม่ได้งั่งอยู่นี่
อ๋อน่าจะงัง
จับ มันนั่งจะงั่งอยู่ เคาะมือ ยกกระบองเลย
โอ้
ไม่กล้าที่ มือก็ยิงไม่ออก มันเก่งมาก
ครับ
กระทาของมันค้างของอยู่ของค้างมันเก่งมาก
ครับในโอกาสที่มานัสการหลวงพ่อ สอนครั้งนี้หลวงพ่อได้เมตตาได้มอบวัตถุมงคลให้กับ กระผมไว้เป็นที่ระลึกขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ
อยู่ที่สบาย โชคดี